สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับ หวยมาแล้วนะครับหวยมาแล้วนะครับถูกติดต่อกันมาแปดงวด เช็ค ย้อนหลังได้เลยใน YouTube ช่องลุงป่องมงคล ช่องลุงป่องมงคลชื่อภาษาไทยนะครับ ไปเช็คดูได้ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ นะครับก็งดให้เขาหนึ่งงวดแล้วกันเพราะว่าเราก็ยอมแพ้อยู่แล้วแหละออกหามออก เบิ้ลนะครับ ออกเบิ้ลออกหามนี่เรายอมแพ้อยู่แล้วละครับเราก็ยอมแพ้อยู่แล้ว นะครับมาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะครับวันนี้ นะครับวันนี้ก็ จะมากันเลยงวดใหม่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละนะครับรวดเร็วทันใจเลย นะครับหนังสือหวยมีหนึ่งมีหกมีศูนย์ หนังสือหวยมีหนึ่งมีหกมีศูนย์นะครับ สามตัวเอามาตัวเดียวนะครับสามตัวเอามาตัวเดียวผมจะไปเร็วๆเลยนะครับสามตัวเอามาตัวเดียวครับหนังสือหวยมีหนึ่งมีหกมีศูนย์ลุงป่องมงคลมีอะไรล่ะลุงป่องมงคลก็จะมี เลขห้าเลขสองเลขเก้านะครับเลขห้าเลขสองเลขเก้านะครับลุงป่องมงคลก็จะมีเลขห้าเลขสองเลขเก้านะครับหนังสือหวยก็จะมีเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์นะครับไปเร็วๆเลยนะครับ งวดนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ มันก็จะมากันอย่างนี้นะครับ ก็จะมากันอย่างนี้ลุงป่องมงคลมีเลขห้าเลขสองเลขเก้าหนังสือหวยมีเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์นะครับมันก็จะได้อย่างนี้นะครับทั้งหมด งวดนี้มีสี่สิบสองตัวนะครับงวดนี้มีสี่สิบสองตัวนะครับงวดนี้มีสี่สิบสองตัวนะครับ มีสี่สิบสองตัวมันก็ไม่เยอะหรอกครับหวยมันออกอยู่ในสี่สิบสองตัวอยู่แล้วอยู่นี่แหละนะครับอยู่ในนี้แหละนะครับงวดนี้ออกจริงด้วยออกจังออกตรงด้วยนะครับ ไม่มีผิดอีกแล้วนะครับงวดนี้นะครับมันมีสี่สิบสองตัวสี่สิบสองตัวแต่มันมีตัวถูกอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราจะเลือกเลขอะไรมาเล่นแล้วก็หลักอะไรมาเล่นเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้เยอะหรอกครับมันไม่ได้แทงทั้งหมดถ้าแทงทั้งหมดก็กำไรก็บอกไปหลายครั้งแล้วในเทปนี้นะครับ แล้วก็เลขที่จะควรแทงเลขที่จะควรแทงนะครับเลขที่จะควรแทงก็มี หลักห้า หลักห้านะครับเลขที่จะควรแทงก็มีหลักห้า หลักห้านะครับมีอะไรบ้างล่ะ มีห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าห้าหกห้าแปดห้าเก้าห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้านะครับ นี่แหละมีตามนี้แหละครับก็คัดเอาแล้วกันนะครับใครตัดเก่งก็ตัดไปนะครับตัดตัวถูกออกก็จะได้ไม่ต้องทัวร์ลงผมไงนะครับทัวร์ก็ไม่ต้องลงผมยังไงนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับต่อไปมันก็จะมีหลัก หลัก อะไรล่ะนะครับ มันอยู่ด้านโน้นนะครับหลักสองนะครับหลักสองก็จะมี หลักสองก็จะมี สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า จะมีหกหางเองนะครับหกตัวนะครับหลักสองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก เก้านะครับหลักเก้า หลักเก้าก็จะมีห้าเก้า หกเก้า แปดเก้า เก้าเก้า สองเก้า สามเก้า เจ็ดเก้า เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้านะครับตามนี้ตามที่ผมขานไปนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นหลักหนึ่งหลักหนึ่งก็จะมีห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับหกหางหกตัวนะครับหลักหกหลักหก หลักหกก็จะมีหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้านะครับมีหกหางเหมือนกันมีหกหางเหมือนกันหลักศูนย์เราตัดไปนะครับเพราะมาบ่อยเหลือเกินเราตัดออกไปนะครับก็มีแค่นี้ที่จะแทงได้นะครับหาสามตัวเอามาตัวหนึ่งครับลุงป่องมงคลมี หลักห้าหลักสองหลักเก้านะครับเอามาตัวเดียว หนังสือหวยก็จะมีหลักหนึ่งหลักหกหลักศูนย์เอามาตัวเดียวแต่ศูนย์งวดนี้ผมตัดทิ้งไปนะครับมาบ่อยมากผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาติดกันห้าหกงวดขนาดนั้นก็ยอมแพ้แล้ว นะครับได้หลักเรียบร้อยแล้วนะครับเอาหลักร้อยใส่นะครับเอาหลักร้อยใส่งวดนี้หลักร้อยมีของหนังสือหวยนะครับมีเลขสองเลขศูนย์นะครับหลักร้อย มีเลขสองเลขศูนย์ หลักร้อยงวดวันที่สิบเอ่อวันที่หนึ่งวิที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลข สองเลขศูนย์นะครับหลักสองหลักศูนย์นั่นแหละหลักสองหลักศูนย์เมื่อได้สามตัวมาตัวเดียว แล้วนะครับเอามาแล้วจากสามตัวมาตัวเดียวของลุงป่องมงคลมีห้ามีสองมีเก้านะครับไม่ได้ไปแทงห้าสองเก้านะ มีเลขห้าเลขสองเลขเก้าเอามาตัวเดียวนะครับชอบตัวไหนเอามาตัวนั้นนะครับเอาดูตามนี้แล้วกันไม่ต้องไปเอาตามใครนะครับถ้าสูตรของผมถ้าเชื่อในสูตรของผมนะครับหนังสือหวยก็จะมีเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์นะครับเอามาตัวเดียวเหมือนกันเพื่อได้หลักแล้วแล้วก็มาดูในตารางเนี่ยสี่สิบสองตัวเนี่ยที่ให้ไปแล้วก็ดูหลักที่ผมให้ไปนะครับมีคนที่แทงอ่ะคนที่หน้าแทงคนที่หน้าแทงก็คือหลักห้าหลักสองหลักเก้าหลักหนึ่งหลักหก นะครับตรงนี้ก็มาเอาหลักร้อยใส่เลยหลักร้อยก็มีสองกับศูนย์เท่านั้นเองนะครับศูนย์จะมาอีกไหมล่ะอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ